โดด
หมดเลย
ยังอยู่เนี่ย โอ้โดดแล้วโอ้นะบ่ามกนะ
ตู้
นู่เร็วโอ้ โอ้
ตู้
โอ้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 
ตู้ ตู้
นี่ไง สวัสดีครับ วันนี้พามาตก นี่ครับ ชิงหลิวครับชิงหลิวยาว3 เมตรนะครับยืมน้องชูเกียรติมาครับ ใส่ทุ่นชิงหลิวแล้วก็ตะกั่วเล็กๆครับลองดูครับตกชิงหลิวทะเลครับวันนี้ จะได้ผลหรือเปล่ายังไม่รู้นะครับ แต่ออกตัวก่อนนะครับผมตกชิงหลิวไม่เป็นนะครับวันนี้อยากลองมากเลยครับก็มาตกตรงจุดนี้ครับน้ำนิ่งหน่อยครับเพราะว่าถ้าน้ำไหลคงจะตกยากใช้เหยื่อเป็นปลาทูแขกนะครับลองดูครับชิงหลิวทะเลครับหย่อนใกล้ๆตรงนี้ครับได้ผลยังไงยังไม่รู้นะครับต้องไปลองกันครับ ชิงหลิว หนองหัวนี่บ้าง เอาผู้ช่วยไปไหนวันนี้ ตาลังก็เปื่อยก็คน ลงเหยื่อแรกกันเลยครับ ตั้งทุนยากหน่อยนะครับ จอมมาแล้วครับ เฮ้ย พร ขาด ปลาอะไรอ่ะนี่ ขาดครับปลาอะไรไม่รู้ครับ อีกแล้วผม เดี๋ยวขอเปลี่ยนสายหน้าเป็นสายหน้าใหญ่ไม่รู้จะได้ผลไหม ตัวย่อยเราก็พอเนอะ เมื่อกี้สายหน้า20 ปอนด์ผมขาดนะครับกำลังจะผูกสายใหม่ไปดูบางเขาลงอวนดีกว่าครับ จริงไง ตอนนี้บางกำลังลงอวนนะครับเห็นไหมครับอวนน้ำตื้นๆเนี่ยครับ พอผมตัวใหญ่นะผมขาดเฉยแล้วผม ปลาบ้อไหมอะบัง
ครับครับ เราวิ่งมามันเกินเนาะ เต็มมาปุ๊บนี่ดิ วันนี้เอาวัน
อ๋อเนี่ย โอ้ปลาบ้อนั่นนะ เออ ปลากระบอกครับ
ปลาซากปลาซาก
ปลาซ่าเออเอาหนูว่าปลาบ้ออ๋อปลาซ่า โอ้นั่นนะ ปลาซ่าจริงๆนะก็บอลนะ อ๋อลูกปลาซ่า อ๋อนี่ลูกปลาซ่า โอ้โดดโดดโดดเลย ปลาหมอกโอ้โดดโดดโอ้ตายโดดมันแล้ว ปลาหมอกไอ้ก็บอลโดดโดดโอ้เลย โอ้ยยอดตัวเยอะเลย ตาย โอ้ตาย
ปิดแล้วเลยนะ
โดด
หลุดหมดเลย
ยังยุ่งเนี่ย โอ้โดดเราโอ้นะปลามกนะ
ตู้
ดูเร็วโอ้ โอ้
ตู้
โอ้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 
ตู้ตู้ตู้
โอ้ บางแคบเผาวันขึ้นบอกแก
ตู้
แคบเผาวันขึ้นบอกแก เดี๋ยวผมดึงไหมนี่ ต้องแคบเผาวันขึ้นบอกโอ้ เอ๊ะปลามกเอ๊ะปลามกโอ้
อัลลอฮ์
โอ้
นี่
ชักไม้นี่
สองมาไปแล้ว
เอออย่างพอได้บ้างนะ โอ้ตาย
เต็มเลย ไม่ติดมาเนื้อ ไม่แมว ไปเลย นั่นอะไรนั่น ล่ะไปเลยอะไรอ่ะ ลำตะโก ลำตะโก เดี๋ยว
พอได้บ้างนะ เอารีเร็วรู้เขาชักอ้วนมารีเร็ว
หล่อลูกเลยบอก
รีเร็ว
หล่อ ล่า บอกไก่เลย
ปลามกไม่ใช่ปลาบ่อ
นะ ปลาวัวมั้ง ปลาวัวมั้ง
ปลามกแกนี่ โดดออกตั้งหลายตัวประมาณ
ตัว ตัว คือนักตาไปนั่นตาไป
เออของมึงเปิดโบะล็อกนะ
ไปดูปลากันครับ ปลาหมกนะครับบ้านผมเรียกนะครับนี่ครับตัวใหญ่เห็นไหมครับมันคือปลากระบอกตัวใหญ่ๆนะครับแต่บ้านผมเรียกปลาหมกนะครับ เห็นไหมครับ นี่ครับกระโดดออกไปเยอะแยะเลยครับเมื่อกี้
ห่างเกี่ยวเลยนี่
ห้างที่ฝาเลย
มันรู้มันเนาะ
ที่แก้วก็ติด นี่ครับ เห็นไหมครับ กระโดดออกไปตั้งเยอะแยะครับยังได้อยู่ครับ มันคือปลาหมก
นี่ อันนี้พลาสติกเกล ไอ้แม่กู
มีกี่ตัว
3 ตัว 4 ตัวโดดออกกะเอเลยตัวใหญ่นะครับเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ
โอ้ยจ้าตัว
4 นิ้วครับ
ตัว
โอ้ย3 ตัว 6 ตัว 7 ตัว
เสียดายครับกระโดดออกไปเยอะครับ ไปครับตกปลาเราต่อครับ
อู้น้องมันนี่
เชื่อมดเลยเชื่อไหมนะ โอ้ย ไปฟังโน่ไปโขกร้อยโอ้ไปโขกร้อยฟอน ดูตา ไปโขกร้อยตา นี่ไง พี่ตัง ชิงหลิวทะเลครับ ขี้ตังครับผมมีคนเอาไหม ปลาขี้ตังนะครับ น้องคน หวังแทงนะ ไปโขกร้อยไปภูเก็ตเลยบอกพ้นตา ไม่เห็นดูนะ ไม่เห็นดูตา มันของไม่ปวดไม่ถ้าตกอันนี้มันไม่ก่อยคลองไหม ตรงนั้นไม่คลองติดเลยนะ อย่าตีไอ้ตึ้งนะ อย่าตีไอ้ตึ้ง ได้ ไอ้ลูกก็กลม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 อยู่ หมดแล้ว เอาแล้ว ตัวที่สองเกี่ยวท้องมาครับฟาวครับลองพบเกี่ยวเลย นี่ครับ ลูกอย่ามาแถวนี้
โอ้เขาตายไหม ตบตายวง
ตัวที่สามครับโฉบครับ
อย่าวิ่งนะ เก็บ จังหนังสือ
ช่องหนังสือ
ระวังเหยียบเม็ดนะ
อะไรกินลาบเลย
เออยันลาบไปตรงนี้
ถ่ายคลิปแล้ว
จุดที่ผมตกเมื่อกี้น้ำขึ้นตกไม่ได้แล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาตกจุดนี้กันครับ ตอนนี้ 6:30นะครับ ปลาเก๋าครับ ปลาเก๋า ข้างปลานะครับ หลุด ข้างปานไซส์สวยอีกแล้วครับ หลุดครับ เบ็ดตาเล็กนะครับ เบ็ดตาเล็กนิดเดียวนะครับ หลุดเฉย กลับแล้วครับวันนี้ครับกับผลงานชิงหลิวทะเลวันแรกนะครับ ได้ปลาพอสมควรนะครับ ตัวไม่ใหญ่แต่มันก็เหมาะกับคันชิงหลิวแล้วครับ ผมใช้เบ็ดเบอร์เล็กเองครับเบ็ดเบอร์5นะครับ ก็ได้ขี้ตังได้ข้างปานไปนะครับ เดี๋ยวมีโอกาสมาลองใหม่ครับชิงหลิวทะเลรู้สึกว่าปลากินง่ายดีนะครับ ขอบคุณที่ติดตามชมนะครับอ๋อลืมบอกไปครับ ปัญหาก็คือตั้งทุ่นยากนะครับ เดี๋ยวต้องหาวิธีครับ เพราะว่าผมก็ไม่ชำนาญนะครับ ไปก่อนนะครับคลิปนี้ครับ สวัสดีครับ